สวัสดีครับพวกเราเป็นตัวแทนคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนคูเต่าวิทยาครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านไปพบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคูเต่าวิทยาค่ะ
ครับวันนี้นะครับพวกเราจะไปสอบถามท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคูเต่าวิทยานะครับในการบริหารโรงเรียนคุณธรรมนะครับโดยการสร้างคนดีให้กับบ้านเมืองนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปพบกันเลยครับ
ไปพบกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการนะครับวันนี้พวกเราสองคนนะครับอยากทราบถึง
ค่ะผู้อำนวยการ
วิธีการในการบริหาร ของโรงเรียนคูเต่าวิทยาครับในการสร้างคนดีกับบ้านเมืองให้ประสบความสำเร็จอย่างไรครับ
ค่ะ ก็อยากให้ท่านผู้อำนวยการได้นำเสนอในกระบวนการในส่วนตรงนี้ให้พวกเราทราบหน่อยค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะครูขอพูดถึงเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนคูเต่าวิทยาสักเล็กน้อย
ครับ
นะ โรงเรียนคูเต่าวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็กสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ คน โรงเรียนได้ตั้งปณิธาน สืบสานต่อยอดเพื่อสร้างคนดีให้บ้านเมืองตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยใช้ฐานการสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรมเน้นการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคีเครือข่ายเพื่อสร้างและพัฒนาโรงเรียนโดยการใช้นวัตกรรม เจ็ด จี plus Model ในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและกิจกรรมนอกโรงเรียนเพื่อที่จะสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคูเต่าวิทยาอันประกอบไปด้วย วินัย สุภาพ ซื่อสัตย์ จิตอาสา โดยมีกระบวนการขับเคลื่อนให้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ Plus ได้แก่ P Participate and Insight Out เป็นการมีส่วนร่วมและการระเบิดจากข้างในเป็นพลังจากภายในที่มีการมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางในการบริหารตั้งแต่การวางแผนการลงมือทำการติดตามและสรุปผลเพื่อนำมาพัฒนา การมีส่วนร่วมนี้จะต้องประกอบไปด้วยบุคคลทั้งสี่ฝ่ายคือผู้บริหารครูครอบครัวและชุมชน L Leadership เป็นการสร้างภาวะผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงและสร้างให้เกิดผู้นำเชิงจริยธรรมส่งเสริมสนับสนุนให้มีบทบาทในการพัฒนาโรงเรียนในทุกมิติเพราะโรงเรียนมีความเชื่อมั่นว่าทุกๆภาคส่วนสามารถเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในเชิงจริยธรรมได้ U Unity ความเป็นเอกภาพเป็นการสร้างให้มีเป้าหมายเดียวกันเป็นกระบวนการที่จะสร้างทิศทางความเข้าใจเพื่อที่จะทำให้งานประสบผลสำเร็จ โดยมี S Self Reliance ความสามารถพึ่งพาตนเองได้และมุ่งพัฒนาให้เกิดโรงเรียนคุณธรรม Good Student นักเรียนดี สู่การเป็น Good School โรงเรียนดี มุ่งสร้างผลต่อสังคมโดยเกิดเป็น Good Student ดังนั้น โรงเรียนคูเต่าวิทยาจะมุ่งมั่นในการปลูกฝังคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้วยการใช้นวัตกรรม เจ็ด จี plus Model อย่างต่อเนื่องสืบไป
นะครับ วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะครับ ก็ได้ทราบถึงกระบวนการในการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนครับ
ค่ะ โดยการใช้นวัตกรรม เจ็ด จี plus Model มาพัฒนาโรงเรียนคูเต่าวิทยาให้ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ วันนี้ก็พวกเราทั้งสองคนขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคูเต่าวิทยาอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ